สวัสดีค่ะ วันนี้คุณสุอัปเดต สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ อัปเดตบ้านนะ ดอกทองไหลเริ่มจะร่วงแล้วค่ะ ในหน้าบ้าน อัปเดตเรื่องอะไรคะ อัปเดตเรื่องที่ว่า อ่า มีบ้างสุ กระเป๋ามาแต่บ้าน <laughs> จะจะอยากให้ดูกระเป๋าค่ะนะคะ กระเป๋านะคะ กระเป๋าแล้วก็ไหมมุมบ้านคุณสุนะ ใครอยากได้อะไรก็ทักมานะคะนะ นี่ค่ะ กระเป๋าเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงอันนี้ตรงที่คุณสุไลนะคะ ตรงที่คุณสุไล นะคะ เดี๋ยวกระเป๋าแล้วคุณสุเตรียมที่จะไปเมซอน ตะกร้าคุณสุเอง นะคะ นั่นสบาย นะคะ นี่คือผ้าถุงที่ไลฟ์เมื่อกี้ค่ะนะคะผ้าถุงดำก็เหลือน้อยแล้วค่ะ นะคะ อันนั้นคุณสุ คุณสุค่ะนะคะ นกตีกันโอ้นกก็ตีกัน อันนี้มุมที่น้องอ้นน้องอันนั่งรับโทรศัพท์นะคะ มุมน้องอ้นน้องอันเนาะ อันนี้มุมคุณสุ อู้แต่คุณสุลกหน่อยนะ มุมสุค่ะ สุนอน สุมีแค่นี้แหละค่ะที่นอน สุก็จะนั่งถักตรงเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้ นี่ตรงนอนสุ นี่คือตะกร้า เสื้อคุณสุค่ะ นี่ค่ะ คุณสุเจ็บตะกร้าอันนี้ถุงยาคุณสุนั่นก็ถุงยา อัปเดตนะ อันนี้ มาค่ะมาดู อันนี้ห้องน้ำอันนี้โต๊ะเครื่องแป้งคุณสุ อันนี้ผ้าถุงสุดู ดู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 ผ้าถุง ดูเสื้อคุณสุ ในผ้าถุงสุนะคะ ผ้าถุงเนาะ ในห้องน้ำค่ะนะคะ อันนี้คุณสุจะให้ชมเจ้าของห้องมาอยู่ ชมห้อง น้องเอ น้องเอไปหาหมอค่ะ หนูเจ็บยังไม่เจ็บนะ นี่ค่ะหมอนคุณวรงกรให้ค่ะ เป็นหมอนสูงๆอย่างเงี้ยค่ะเขาแล้วนั่งหลับ อันนี้คือพาดพาดขา อันนี้คือนั่งไอ้ขนงนะคะ อันนี้คือตรงหน้าต่างน้องเอถ้าเปิดหน้าต่างก็จะ ลมเข้าวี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 นะคะ อันนี้เป็นโต๊ะทำงาน ที่น้องเอตอบลูกค้าตอบ เอฟ ซี นะคะนะ อันนี้คือน้องเอแพ็คของลูกค้า ห้องห้องน้องเอสูจะไม่ค่อยเข้ามาค่ะ น้ำเติมออกซิเจนอันนี้ตะกร้าของลูกค้า นี่คือห้องน้องเอเนาะ เสื้อผ้าน้องเอสุไม่ ต้องมาทำอันนี้ถังออกซิเจนน้องเอค่ะ ถังออกซิเจนนะคะ เวลานั้นเขาก็จะเอาสายเนี่ยเสียบ ก็จะพาดมาทางนี้ทางที่เขานอนนะคะ ตรงหมอนก็จะพาดมาแล้วก็ เสียบเข้าจมูก ก็จะเก็บไว้ตรงนี้เขาก็จะเจ็บ คือไม่ต้องลากถังนะคะถังจะอยู่อย่างนี้เอาแค่สายพาดที่ชั่งน้ำหนักเขาจะชั่งน้ำหนักดูเนาะน้ำหนักเขาเขาเขาต้องคุมน้ำหนักนะคะ นะคะ โอ้ ห้องน้องเอม มีแต่กินยา เขาเอาย่ามไปด้วยเอายาไปด้วยค่ะ นี่นะคะ โอเคอัดมาให้ชมเนาะ ผู้ป่วยทำงานค่ะพร้อมถังออกซิเจน <laughs> ผู้ป่วยทำงานนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ